ที่นะครับที่เข้าร่วมการสมัครนะครับในส่วนของ
จ่ายด้วย มานั่ง
ครับกดไลค์ให้ทั้งสองข้างเลยครับผมโอเค
กล้องนั้นพีชีพมากอ่ะ ค่ะเธองามหรือฉันก็น่ะ เอ๊ะสวัสดีค่ะ อ๋อเหรอคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็เสื้อถูกกำหัว เชียงใหม่มาตั้งแต่เด็กจนโต แล้วเราก็รักเชียงใหม่มาตลอดเหตุผลที่ต้องก้าวออกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยก็เพราะว่าต้องการจะทำเชียงใหม่ให้ดีขึ้น กว่านี้แล้วก็หยกพอหยกก้าวออกมาจากการที่เราไม่กล้าที่จะก้าวออกมาเราอยู่แต่เบื้องหลังมาตลอดใช่ไหมคะ จนครั้งนี้พอเราก้าวออกมาเราก็อยากเชิญทุกท่านก้าวไปด้วยกัน เพื่อที่ก้าวไปถึงความเปลี่ยนแปลงก้าวอย่างอิสระไม่ต้องมีอะไรมาล้อมกรอบแล้วก็เป็นก้าวแบบมีสีรุ้งเราจะไม่มีสีใดสีหนึ่งพอดีหลายใจอะค่ะต้องมีหลายสีค่ะ เราไม่เลือกสักสีเลย แล้วก็มีอิสระมากขึ้นไม่จำเป็นต้องเลือกหยกก็ได้คนของเชียงใหม่แบบว่าถึงจะไม่ใช่หยกแต่ให้ท่านรู้สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็อย่าเป็นพลังเงียบที่เงียบหายไปเลยพลังเงียบต้องออกมาช่วยกันทำให้เชียงใหม่กลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อยากเชิญชวนชาว
ก้าวอิสระนะคะเพราะว่าแล้วจะไม่ผิดหวังเพราะว่าตอนนี้ เราเปิดกว้างให้คนในจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโอกาสมาสมัครนะคะทั้งสท.ทั้งนายกเทศมนตรีที่เราจะคัดเลือกมาซึ่งมาจากชาวบ้านจริงๆมาจากคนธรรมดาไม่ใช่บิ๊กเนมไม่ใช่คนในพรรคใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ทุกคนเนี้ยมาโดยการรับสมัครซึ่งเป็นพรรคแรกในประเทศไทยครั้งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเราต้องการจะทำเชียงใหม่ให้เป็นเชียงใหม่โมเดล เพื่อที่จะได้เห็นว่า อิสรภาพอ่ะมันเป็นยังไงประชาธิปไตยที่จริงใจเป็นยังไงแล้วก็การที่ว่าเรายุติความขัดแย้งการแบ่งสีแบ่งฝ่ายทำได้จริงไม่ใช่วาทกรรมค่ะ Independent นะคะความอิสระก็พี่ๆนักข่าวทางส่วนกลางเรียกเราว่า Indy Team เพราะว่านำพาความอิสระมาให้ชาวบ้านซึ่งชาวบ้านมีอิสระที่จะคิดชาวบ้านมีอิสระที่จะ แสดงความเห็น โดยไม่ต้องกลัวโดนทัวร์ลงค่ะ แล้วก็ Indy Team เราอยู่เบื้องหลังการช่วยเหลือชาวบ้านมานานมากซึ่งหลายคนจะคุ้นชินกับ Change Together by มาดามหยกนะคะครั้งนี้หยกขออนุญาตออกมาข้างหน้าด้วยตัวเองเพราะว่า อยากให้เชียงใหม่กลับมาน่าอยู่เหมือนเดิม เหมือนตอนเราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคนที่อยากเปลี่ยนอาจจะมีอยู่บ้าง ซึ่งในตอนนี้หยกไม่ได้มองถึงเรื่องความสำเร็จมากนักหยกอยากมองว่า หยกอยากสื่อไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคนว่าที่หยกเลือกเชียงใหม่เป็นเชียงใหม่โมเดลแห่งแรกในประเทศไทย เพื่อที่จะต้องการให้มันเกิดประชาธิปไตยที่จริงๆแล้วก็จริงใจเป็นประชาธิปไตยที่สามารถออกความเห็นต่างได้เป็นประชาธิปไตยที่ประชาชนแล้วก็ชาวบ้านมีส่วนร่วมจริงๆดังนั้นคาดหวังสิ่งที่หยกคาดหวังคืออยากคาดหวังให้ชาวบ้านได้มามีส่วนร่วมในการเมืองอย่างแท้จริงเพราะจริงๆแล้วอ่ะประเทศอ่ะไทยอะค่ะหรือจังหวัดเชียงใหม่ มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ของนักการเมืองหรือพรรคใดพรรคหนึ่งแต่เป็นของทุกๆคนเลยอยากให้ทุกคนตระหนักแล้วก็ รู้สิทธิ์ของตัวเองอย่าเป็นพลังเงียบอยู่ให้ออกมาได้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็พรรคเรานะคะเป็นพรรคที่ ให้ความสำคัญกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกอาชีพจริงๆเพราะว่าคนไทยไม่ได้มีแค่เพศใดเพศหนึ่งหรืออาชีพใดอาชีพหนึ่งนะคะก็อยากให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าจะจนหรือรวยอะค่ะ
การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก้าวอิสระไปด้วยกันพระนครเชียงใหม่ สร้างสรรค์วัยทองเปี่ยมประสบการณ์ วัยทำงานเชี่ยวชาญอาชีพ
ตา นี่วันนี้ อ๋อสวัสดีค่ะ อันลาบถ้าบอกเป็นกับเก้าอี้บอเพราะมันเป็นท่าแพพี่ อ้าวนักข่าวถ่ายแล้วใครจะถ่ายให้นักข่าวล่ะ ชัดเจนมานานแล้ว ก็รวบรวมทีมจิตอาสาที่เราทำงานด้วยกันมาก็มาอยู่ด้วยกันมาจากทุกภาคส่วนทุกสาขา อ๋อไม่เป็นไรค่ะหยกต้องการคนธรรมดา หยกไม่ต้องการ big name หรือไม่ต้องการอะไรเลยเพราะว่าหยกไม่ต้องการนายทุนเสียงข้อหนึ่งหยกเท่ากับดูถูกชาวบ้าน ข้อสองถ้าเขาซื้อเสียงแล้วเขาก็ต้องเข้ามา คิดให้เป็นเพจที่จะซื้อเสียงเมื่อเราเข้ามาทำงานเราไม่มีสิ่งที่เราต้องการไม่มีสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่เราต้องการคือเป็นจิตอาสาช่วยชาวบ้านเหมือนเดิมถนนหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่ง PM 2.5 จะได้รับการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้และเต็มที่กว่านี้ แล้วก็การพัฒนาเมืองและสิ่งแวดล้อมสิ่งสำคัญก็คือการใช้พลังงานสะอาดพลังงานทดแทนแล้วก็มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหา PM 2.5 สิ่งที่สำคัญที่ต้องเร่งด่วนก็คือเรื่องเหล่านี้แต่ว่าสิ่งที่ต้องรักษาศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์หรือแม้กระทั่งศาสนาหยกก็ยังคงที่จะให้ความสำคัญอย่างเช่นอัตลักษณ์ของเชียงใหม่มีพวก รถสามล้อถีบสามล้อตุ๊กๆหรือรถแดงหยกขออนุญาตอนุรักษ์ไว้ ส่วนรถไฟฟ้าอะไรต่างๆ ที่จะเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด นั่นก็ขอให้เป็นรอบนอกไป แต่ในเมืองขอสงวนให้อาชีพของคนที่เป็นชาวบ้านจริง ๆ ค่ะ ที่เขาอยู่มาก่อน ความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าหยกดีกว่า แต่ตอนอบจ.รอบหน้าก็ไม่แน่นะคะ แต่ว่าเห็นพรรคไหนๆเขาก็ใช้เด็กๆลงกันไปหมดอะค่ะหยกมองว่า คนเชียงใหม่ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าหยก ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กวัยรุ่น หรือไม่จำเป็นต้องเป็นคนทำงานอย่างเราเท่านั้นนะคะ ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากกว่าเรา ก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย เพราะว่าประชาชนหรือคนไทยหรือคนเชียงใหม่
สนใจปะล่ะ สนใจเซ้งจะเซ้งเก้าอี้
มีทุกเพศทุกวัยนะคะ เราไม่มี big name เราไม่มีคนเดิม เราไม่มีคนของพรรคเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เป็นพรรคที่เปิดรับสมัครผู้สมัครด้วยการ ประกาศรับสมัครเหมือนรับสมัครงานเลยค่ะ เพราะเราต้องการคนทำงาน เราไม่ต้องการคนมาเล่นการเมือง ของพรรคเราพรรคก้าวอิสระหรือ Indy Team นะคะ อยากที่จะเสนอความสดใหม่ ความแปลกใหม่ แล้วก็เป็นประชาธิปไตยที่จริงใจมาให้กับคนเชียงใหม่ ให้เชียงใหม่เป็นเชียงใหม่โมเดลนะคะ เชียงใหม่โมเดลก็คือว่าเริ่มจากเชียงใหม่เป็นจังหวัดแรก เพราะว่าทำไมต้องเป็นเชียงใหม่หยกเป็นคนเชียงใหม่ ดังนั้นพรรคก้าวอิสระ Indy Team จึงเป็นพรรคคนเชียงใหม่ เพื่อคนเชียงใหม่ แล้วก็ทำงานให้คนเชียงใหม่จริงๆ เพราะที่ผ่านมาหยกอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นในช่วงโควิด หรือก่อนหน้านั้น หรืออะไรก็แล้วแต่คือเรื่องของศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมหยกก็ดูแลมานานมาก น่าจะ 20 ปี 20 กว่าปีนิดๆได้ค่ะ คนไทยอาจจะไม่ชอบเปลี่ยน แต่ หยกอาจจะมองผิดไป เพราะว่าการที่หยกลงป้ายครั้งที่แล้ว2 วันครึ่ง มีพลังเงียบมากมายที่ต้องการทางเลือกอื่น ทางเลือกใหม่ และหยกก็จะเป็นทางเลือกตรงนั้น เราไม่ได้มาเพื่อแย่ง segment ไม่ต้องการมาแย่ง กลุ่มลูกค้าเป้าหมายใคร แต่หยกต้องการมานำเสนอเพื่อที่จะทีมทำงานที่เป็นทีมทำงานจริง ๆ และหยกรับสมัครมาจากชาวบ้านจริง ๆ ค่ะ มาจากชาวบ้านแบบชาวบ้านเลยนะคะ คือเป็นชาวบ้านอย่างเช่นหยกเอาง่ายๆ สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างช่างตัดผมหรืออะไรเงี้ย หยกจะรู้ได้ยังไงปัญหาของฟรีแลนซ์หรือช่างตัดผมหรือช่างแต่งหน้าคืออะไร ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ในอาชีพนั้นจริง ๆ ทำไมเราจะต้องเอา big name เอาคนที่เคยทำมา 20-30 ปี แล้วมันมีอะไรดีขึ้นหรือยัง หรืออยากจะลองให้ทุกคนเปิดใจดูว่า ความเป็นรุ่นใหม่มันสามารถอยู่กับรุ่นเดิมๆ รุ่นก่อนหน้าเราได้ ไม่จำเป็นจะต้องมาล้มล้างกัน ไม่จำเป็นจะต้องมาด้อยค่าคนสูงอายุ หรืออะไรต่างๆ ถามก่อนนะคะ เราจะมาด้อยค่าคนสูงอายุไม่ได้ค่ะ แล้วพวกท่านก็เป็นคนที่เกิดเรามา เป็นคนที่ให้ชีวิตพวกเรา เป็นคนที่ให้ประสบการณ์ดีๆเหล่านั้น หยกขอหยิบประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิต เอามาผสมกับความเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อทำให้เชียงใหม่กลายเป็นเมืองที่น่าอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามีความพัฒนามากกว่าเดิม โดยที่เรายังคงอัตลักษณ์เดิมๆไว้
ทักทายส่งยิ้มให้แก่กัน กลับกลายเปลี่ยนผันมองกันเป็นศัตรูเพียงแค่
เป็นไดพ่องวันนี้ฮ้อนต้องขอสุมาแต่เลยว่า เราจัดที่นี่เพราะว่าอยากจะฮื้อมันมีความเป็นเจียงใหม่นะคะ อยากฮื้อเห็นความเป็นประตูท่าแพที่อยู่คู่กับเฮามาเมิน แล้วก็อยากฮื้อหันพี่ๆรถสี่สามล้อทีบแล้วก็สามล้อตุ๊กๆอย่างโมเนียค่ะ เป็นสิ่งที่น้องอยากสื่อว่า
ที่ปรึกษาทุกวิชาชีพตั้งแต่เกิดจนตายนะฮะเราได้ปรึกษาหารือกันว่า เจียงใหม่เนี่ยเป็นของทุกๆคนแล้วเจียงใหม่บ่ควรถูกสัมปทานจากใครๆหรือกลุ่มใดที่บริหารบ้านเมืองไปชั่วกาลนานเทิน ธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ย จะต้องการอิสรภาพที่สุดในชีวิต มนุษย์เนี่ยต้องการเสรีภาพที่สุดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเชิญทุกท่านความคิดอิสรภาพทางปัญญา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จิรฐาแจ่มสุวรรณนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะรู้สึกว่าเชียงใหม่มันควรจะพัฒนาและเปลี่ยนเชียงใหม่ตั้งแต่อดีตการมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ดูง่ายๆจากสถานที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ลานประตูท่าแพมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะพี่น้อง อาจสิ่งแวดล้อมสวนสาธารณะ ภูมิอากาศภูมิประเทศ อาชีพของพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ในตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลง พี่แหม่มเป็นหัวหรือว่ามาดูในจุดเล็กๆ ก็คือเทศบาลนครเชียงใหม่ พี่แหม่มจะเป็นหนึ่งฟันเฟืองที่จะคอยประสานงานในความทุกข์ในความเดือดร้อนของพี่น้อง โดยมีท่านหัวหน้าทีม Indy Team ของเรานะคะ คุณกชพรเวโรจน์จะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าทีม ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง และทันโลกทันเหตุการณ์ แก้ปัญหาให้กับพี่น้องอย่างทันท่วงทีนะคะ ประชากรไม่เยอะเลยค่ะพี่น้องนะคะแหม่มเองต้องขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกๆคนที่ได้เดินก้าวออกมาจากบ้านในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้ เรามาตรงนี้แหม่มเองจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเป็นหัวหน้าในส่วนของไม่อยากเรียกว่าเป็นหัวหน้าค่ะ อยากจะเรียกว่าเป็นแม่บ้านนะคะ ที่คอยดูแลพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะสนับสนุน พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะ ปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมา โควิดที่ผ่านมานะคะ ความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้อากาศก็ไม่ดีนะคะ ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายค่ะ พี่แหม่มจะเป็นแม่บ้านในการที่จะรับเรื่องราวที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องไปสู่การเปลี่ยนแปลงและการแก้ไขให้ทันท่วงทีให้เร็วที่สุดในนามหัวหน้าสาขาในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัว ขอน้อมรับคำแนะนำจากทุกๆท่าน และมั่นใจสุดหัวใจค่ะว่าเชียงใหม่จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยทีมก้าวอิสระ Change Together เปลี่ยนไปพร้อมๆกัน เปลี่ยนไปด้วยกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
การพรรคก้าวอิสระจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และตอนนี้นะครับ
อยู่เชียงใหม่มาเมินแล้วเนาะคือว่าเกิดเหมือนกับเกิดในเชียงใหม่ แต่ผมเกิดที่กรุงเทพแต่ว่ามันอยู่เชียงใหม่ช แล้วก็ทำธุรกิจในเชียงใหม่แล้ว บางคน ผมมันมีกำลัง ผมมันมีอัน ศักยภาพพอ และบักเกิดบักเกยว่าณวันนี้ จะได้มายืนอยู่ที่ข่วงประตูต้าแปรนี้ เพื่อขอเสนอตัว เข้า รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ผมเป็น แต่ผมรวมได้ทั้ง Baby Boomer Gen X Gen Y ผมเข้าได้หมด เพราะว่า ผมคิดว่าตัวเก่านี่เป็นคนร่วมสมัย ที่ว่าเขารักษาสุขภาพของตัว และผมเห็นว่า ในเมืองเชียงใหม่เนี่ยปัญหามีเยอะมาก
โอกาสได้เป็นลูกหลานคนเชียงใหม่ที่แบบก็เห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างมาเยอะนะคะ แล้ววันนี้ที่ตัดสินใจ ลงมาสมัครเนี่ยค่ะ เพราะว่า ได้มีโอกาสรู้จักกับมาดามยก และเห็นมาดามยกเนี่ยทำประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านใน เกือบทุกๆด้านนะคะเป็นเวลาที่รู้จักกับมาดามได้แบบเมิน
เจ้าของธุรกิจนะครับจากแม่กาเนี่ยนะครับ เราจะ ก็บ่เคยบ่คิดบ่ฝันว่าจะมาลง
คือ เป็นตัวแทนของ ลูกหลานของลูกหลานคนเชียงใหม่คือไปสู่ก้าวไก่แล้วก็คือไปสู่ดวงดาวนะเจ้าแล้วไปนะเจ้าก็เลยว่าอู้กับพี่หนุ่มแล้วก็ถ้าเข้ามาตรงเนี้ยอยากให้แม่น้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่เข้ามาเป็นกระบอกเสียงให้น้องๆ
มานพวันวงศ์นะครับ หรือไอ้นบของเฮานะครับ หลาย ๆ ท่านสื่อมวลชนก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ ผมยังตกใจเลยเตือแรก
บ้านเมทัง แล้วก็ที่ผม ก้าวออกมายืนในวันนี้ เพื่อที่อาจจะ แสดงศักยภาพในบางสิ่งบางอย่างที่ผมถนัดผม
ต่างๆ เราจะต้องก้าวไปด้วยกันเจ้า ไปด้วยกันไปได้ไกล แต่เจ้า ไปด้วยใจมันจะไปได้ยั่งยืนเจ้า วันนี้ไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนอกจากผลประโยชน์ของพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่ในการที่จะเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อชีวิตของเรานะเจ้าและก็
แรกเราก้าวไปด้วยกันนะครับ7 โมงกึ่งนะครับเราจะไปนะครับที่ภาพสวยๆที่เข้าไปสมัครนะครับ หลากหลายสาขาวิชาชีพ ครับ หรือ Indy Team นะครับ ตี้เฮาจะเข้าไปสมัครนะครับ ลงชิงนะครับ บ่ว่าจะเป๋นนายกนะครับ เทศมนตรีนครเจียงใหม่ แล้วก็ฝากถึงสีรุ้งนะครับ สีรุ้งของเฮานะครับ สัญลักษณ์นะครับ ซึ่งเฮามีความหลากหลายตี้หื้อโอกาสนะครับ บ่ว่าจะเป๋น
ผู้สมัคร สท. ท่านหัวหน้าอินดี้ ผู้สมัครนายกเทศบาลนครเชียงใหม่ อาจารย์ด้วงนะคะ เราจะนั่งรถนะคะ รถตุ๊กตุ๊กทั้งสามล้อเครื่องและสาม
ความสุขนะครับ ยังมีความสุข มีอนาคตนะครับ ขอเชิญเลยครับ เลือกนั่งสามล้อถีบด้วยนะครับ เลือกนั่งสามล้อถีบ มาด้าน ผ่านด้านหน้า เอาคันของเครื่องที่เราบอกตุ๊กตุ๊กต่อไปนะครับ สวยงามครับ
ไป
แต่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ เป็นประชาธิปไตยที่จริงใจ ที่มาไปแล้ว เรา